เห็ดน้ำหมากจ้า แต่บ่กล้าเก็บไปกินเนาะ ย้านตายเบื่อ พี่น้อง พามาเก็บเห็ดมื้อนี้ ได้ดอกหนึ่งมาแต่เช้า ดูพี่แบบสิงัดทางงัด มาแต่เช้าๆ เบิ่งเห็ดก็บ่มี แต่ว่าตอนแรกว่าบ่มีคนฮู้ป่านี่ พอเอาไปเอามาย่างเข้าไป มีแต่ห่อข้าวเขาทิ้ง ทิ้งพวกห่อข้าวเต็มป่า เป็นตาซังเนาะจ้ะ แทนที่สิเก็บกลับบ้านนำเป็นพลาสติกแหม กวางมันมากินมันก็สิ เห็นบ่ ก็บ่ทันออกดีปานใดจ้ะทุกคน นี่ดอกเดียว น่าจะออกอาทิตย์หน้านะจ๊ะ อาทิตย์นี้คงบ่ทันออกดอก ออกปะปาย มื้ออื่นก็สิแดด ประมาณอาทิตย์หน้านั่นล่ะ ไป พี่น้อง ได้สองดอก บ่มีฮอดให้เลือก กะสิกลับบ้านไป กะสิกลับไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะ พ่อใหญ่ลานพามาแต่เช้า มันบ่มีเห็ดดอก ได้สองดอกเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ ใส่อีตูลาว ซ้ำนี่พี่แบมก็กินข้าวอิ่มเด้เนี่ย อย่าว่าไป เนี่ย บ่มีฮอดสิให้เลือกจ้ะทุกคน ป่านี่ป่าใหญ่เด้อจ้ะ ถ้าบ่มีป่านี่ บ่ทันออกก็แสดงว่าอาทิตย์หน้าละจ้ะ อาทิตย์หน้าออก แต่ว่าภาคเหนือทางเดนมาร์กออกแล้ว เขาเจ้าลง เก็บเห็ดต่างแดนมันออกแล้ว พี่แบมก็เลยมาเบิ่ง ไป กลับบ้าน ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า